สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ ครับอยู่ในแท็บเอ่ออยู่ในแอปนะครับ ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ ประลองหมากรุกไทยนะครับอ่า ถ้าเข้าไปใน Play Store ก็พิมพ์เลยครับประลองหมากรุกไทยครับประลองหมากรุกไทยนะครับ วันนี้ก็ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าโยงขวานะครับ ปะทะกับอืม สีขาวเดิน แปลกๆเนาะนะครับ แต่ก็ ขึ้นไปตามรูปก่อนครับนะครับกามปูไปเลยนะครับ ขึ้นโคนเป็นโคนเทียม เอาคุณมาเก็บไว้ทางด้านปีกซ้ายโอ้ยปูสามเบี้ยมาแบบนี้ก็ต้องกินกันก่อนแล้วนะครับ กิน ตัดเข้าไปเขาเม็ดกินมาแน่ไม่ให้ม้าเราลงบ่ออ่ะกินเข้าไปก่อนครับ เอาเม็ดมา ระเบิดเบี้ยขึ้นไปอืมเก็บขุนก่อนดีกว่านะครับ เก็บขุนก่อน เราก็จะเอาเรือมาส่อง ส่อง sniper สักหน่อยนะครับ กินตัดเข้ามาก็ม้ากินขึ้นไปครับ โคนไหลขึ้นมาก็ถอยเขาปักไล่ม้าก็ปล่อยให้กินไปเลยนะครับ ม้านะครับ ม้าแรกโคนโคนตัวนี้แรงเหลือเกินนะครับ หรือถอยกลับมากัน โคน มาก็กิน ไม่ดีครับ ไปอย่างนี้ดีกว่านะครับ อ่ะเปิดเบี้ยเปิดม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวานะครับอืมเป็นหมากซ่อนรูปนะครับ จังหวะนี้ก็ระเบิดไปเลยนะครับ หน้าบงหน้าบ้านไม่ต้องมีกันไว้นะครับ หน้าบ้านของสีขาวนะครับ <laughs> ก็พยายามที่จะ แลกครับ คู่ต่อสู้เสริมตัวมาอีกแล้วนะครับ ก็บางทีก็สงสัยว่าทำไมคนเขาถึงไม่มาปักไล่ม้าแล้วกินเบี้ยฟรีนะครับ อืม หลบขุนไปแล้วนะครับ เสริมโคนขึ้นไปไหมอีกตัวหนึ่ง เสริมโคนขึ้นไปนะครับ เสริมโคนขึ้นไปครับ <coughs> ดันโคนขึ้นมา ดันโคนขึ้นมากินเม็ด กินเม็ดเข้าไปครับ คู่ต่อสู้ไม่เอาเบี้ยกินแน่นอนอ่าเอาม้ากินเอาม้ากินก็โยนเบี้ยขึ้นไป ไล่โคนโคนหนี อืม โยกม้าขึ้นไปอีกจับโคนไว้นะครับ โยกม้ามาแบบนี้จะมากินโคนฟรีเราได้ยังไงนะครับ ก็เอาเรือมาประกบคู่ครับ ประกบคู่ไว้ก่อน ผูกโคนไว้ในตัวนะครับ มีจังหวะเปิด กินโคนกินม้าด้านหลังไหม ไม่มีจังหวะนะครับ คู่ต่อสู้ดันโคนขึ้นมาอือหือโคน ตัวใหญ่ของคู่ต่อสู้นี่มามาถึงสามตัวแล้วนะครับ โคนโคนม้านะครับก็เขาต้องการเอาตัวใหญ่ขึ้นมายึดตำแหน่งนะครับ นะครับ แล้วก็ยืน ยืนแบบยืนนิ่งๆนะครับ อืมเอาถอยม้ากลับมาจับโคนไว้ก่อน นะครับ สงสัยก็คงต้องเอาม้าสับโคนกันบ้างนะครับ ถ้าจวนตัวขึ้นมานะครับ จังหวะนี้เสริมโคน โคนตัวล่างขึ้นไปหนึ่งตัวนะครับ ดันขึ้นไปตรงๆนะครับ จะไปขวางทางเรือนะครับไม่ดีครับ เอาเรือมาแบบนี้ ไม่ได้การแล้วนะครับ จะมาเยอะแยะ ตะแปะเยอะโอ้ยไม่ไหวนะครับ ต่อเรือครับนะครับ เอาม้ามาผูกผูกโคนไว้ก่อน มากันเยอะเกินไปนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ โคนยืนสองตัวม้าขึ้นมาข้างบนลงบ่อหนึ่งตัว อีกตัวนึงก็พร้อมที่จะขึ้นมานะครับ จำเป็นต้องตัดกำลังนะครับ เสร็จแล้วก็เขาก็ตัดอ๋อม้าตัดโคนตัวป้องกันจะดันโคนขึ้นมาหรือเปล่า ไม่มีปัญหาครับ เราก็โคนแลกม้าอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะครับ ยอมครับนะครับ แบบนี้ก็ต้องยอมนะครับ <laughs> เอาม้าไปลุกทีได้ไหม ม้าไปก่อกวน ก่อกวนไว้ก่อนนะครับ ก่อกวนไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับ ม้าไปลุกครับ ถ้ากินเราก็จะเอาเบี้ยกินดันไล่ม้า อ่า ยังยังครับ ถ้ากิน ถ้ากินนี่เราเอาม้าสับโคนก่อน อืม ม้าสับโคน ม้ากินขึ้นมาเราเบี้ยกิน ก็หงายไม่ได้นะครับ อ่ะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ไม่ได้ทำอย่างที่เราคิดนะครับ ก็คิดไว้แล้วนะครับ ว่าต้องสับนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ มายืนแบบนี้ครับ ม้าเดินไปเดินมาจะทำให้ตัวเราติดนะครับ ก็ กิน เขาเอาอะไรกิน ถ้าเอาม้ากินรักษาเบี้ยคู่เหรอ น่าจะเอาม้ากินนะครับ เรากินเขาแล้วเขากินม้าตัวนู้นตัวบน เราก็เบี้ยกินไล่ม้า ม้าเขากินเราหงายได้ อืม จังหวะนี้ขอคิด ชะงักครับชะงัก อ่า มันยังไงครับนะครับ ตัวไปแล้วครับอืมไปแล้วไปแล้วกินเลย ไม่ต้องฟังอีลาไข่ลมกันแล้ว กินก่อนครับ ค่อยๆตัด ตัวขึ้นไปนะครับ ตัดตัวไปเรื่อยๆนะครับ ให้เบาเบาบางสักหน่อยครับ เพราะว่า มากันเยอะจัดนะครับ ประหลัดบอกนะครับ ประวัติ เอ้าไม่ได้เอาม้ากินครับ เอาเบี้ยกินครับ อ่า อ๋อก็ถือว่าเอาม้าผูกเบี้ยไว้ถอยโคนกลับมา อืมทำไมเขาถึงรักษาฝั่งขวาเหลือเกินครับ เอาเรือไปก่อกวนครับ ก่อกวนไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับ เดี๋ยวก็ได้ดีเองครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ก็ถอยเรือมานะครับ ถอยเรือมา จับม้าก่อน ลองเป็นการถามครับก่อกวนในตัวนะครับ เขาก็ต้องเอาขุนขึ้นมาผูกหรือว่าหนีอ่ะดูก่อน ถ้าหนีเรากินเบี้ย ขุนมาผูกก็เอาเรือไปรุกอีกทีหนึ่ง ก็กวนไปเรื่อยนะครับทำให้รำคาญใจนะครับ ช่วงต้นกระดานเกือบแย่นะครับ ช่วงนี้ก็ผ่อนคลายขึ้น แต่คู่ต่อสู้ก็มีเบี้ยชะเง้อหงายนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือมาจับเบี้ยไว้ก่อนนะครับ จับเบี้ยไว้ก่อน พ่อสอนไว้อีกแล้วนะครับ <laughs> ว่ากันไปนะครับโปรดโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับนะครับ ก็จะเอาเอาเรือออกมานะครับ เราก็เอาม้ามากันไว้นะครับ จับเบี้ยนะครับขั้วสองหน้านะครับ จับเบี้ยแล้วก็จะเอาเรือไปรุกกินม้านะครับ คู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่านะครับอ้าวคู่ต่อสู้ห่วงเบี้ยก็ม้า ก็โดนเรียบร้อยนะครับ ห่วงเบี้ยเสียม้านะครับ ห่วงเบี้ยเสียม้าครับ เอาเบี้ยกินตำแหน่งนี้ดันคนขึ้นไปนะครับ ดันคนขึ้นไปไวกว่ากันเยอะนะครับ เอา หรือว่าจะรุกทีหนึ่งก่อน รุก เขาลงไปข้างเรือ ลุกก่อนครับ ลงไม่ให้ลงไปข้างเรือนะครับ ลุกแบบนี้แล้วก็ยึดคลองเจ็ดครับ ที่แรกว่าจะลุกทางด้าน แนวนอนนะครับ มาไล่ม้า ม้าก็ไปล็อกคอนะครับ ไปล็อกครับ ล็อกล้อขุนนะครับ ไม่ให้ขุนเดินนะครับ เรือคลองเจ็ดเสร็จอีกแล้วนะครับท่านนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไง ถอยโคนลงมาไม่ได้นะครับ ดันโคนขึ้นไปก็ไม่ได้ ขยับเรือจะมารุกก่อกวนนะครับ ดันโคนขึ้นไป อืม กินก่อนดีกว่า <laughs> จังหวะนี้ห่วงกินครับ อ่า ดันคนขึ้นไปกลัวไม่ตาย จริงๆดันคนขึ้นไปก็น่าจะตายนะครับ อืม ดันคนขึ้นไปเขา เขาก็เอาเรือมาต่อเราได้นะครับ อืม คู่ต่อสู้ อ่ะ แต่เราก็ลองดูครับ นะครับ อ่า อย่างน้อยเราก็ได้เบี้ยมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ สรุปแล้วยังไม่ตายนะครับ เขามีเรือมาช่วย มีคนมาผูกก็จับเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ถอยม้ากลับมานะครับ เปิดได้ลูกคาดนะครับ คู่ต่อสู้รู้ทันก็หนีขุนขึ้นไป เอาโคนมาต่อรุกไปอีกหนึ่งดอก แล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันตกแปดอีกแล้วครับ ตกแปดเข้าไป เอามารุกไปฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าคุณหนีไปฝั่งขวากลางกระดานโคนจะหายเขารู้ทันนะครับ รู้ทันก็เอา เรือมาจับโคนนะก่อกวนไปเรื่อยนะครับก่อกวนก่อกวนไม่ให้ไม่ให้หยุดหย่อนนะครับ นะครับไม่ให้คู่ต่อสู้รำคาญใจเล่นนะครับ จังหวะนี้ครับดันขุนขึ้นไปนะครับอ่าก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นขุนหรือเป็นโคนอ้าวต่อโคนแบบนี้จบครับนะครับ ดันโคนขึ้นไปตรงๆครับ เราจะลอดคอม้านะครับ เบี้ยรุกก็เอาขุนกินครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ